เล่เข้ามาครับเล่เข้ามาผลไม้สดๆเลยนะครับหวานหวานเลยมีหลายชนิดเลยนะครับส้มโอแตงโมแตงไทยมะม่วงเขียวเสวยก็มีหรือว่าจะเป็นชมพู่เมืองเพชรนะครับผิวิสวยๆ
โอ้โหน้องก ฟต์ เปลี่ยนอาชีพมาเป็นขายผลไม้แล้วเหรอคะ
แหมไม่ใช่แบบนั้นครับอาจารย์ครับคือว่าผมไปเที่ยวมา
อะไร
แล้วก็เห็นเกษตรกรเนี่ยปลูกผลไม้เต็มไปหมดเลยผมเลยเหมามาให้อาจารย์ครับ
อืม อุ้ยน่ารักสุด
นี่เดี๋ยวผมชั่งให้อาจารย์นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์ครับไม่ต้องห่วงนะครับอาจารย์ครับโอ้โหนี่ฮะ
ๆเออ น้อง โอ้ยน้องกิฟต์ พี่ว่าเยอะไปหรือเปล่าคะใจเย็นๆน้องกิฟต์
นี่ฮะ ไม่ต้องกลัวครับอร่อยอาจารย์อร่อยมากเลยนี่กล้วยน้ำว้าก็มีฮะกล้วยก็มีนี่
น้องกิฟต์ระวังมันจะไม่ไหวนะคะ
ทำไมจะไม่ไหวล่ะครับนี่ครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอ้าวอาจารย์ทักปั๊บตาช่างผมเสียซะแล้วครับอาจารย์
น้องกิฟต์ นั่นนะสิเห็นไหมน้องกิฟต์นี่ดีนะที่เป็นตาชั่ง
โธ่ อืม
ถ้าเกิดเป็นข้อเข่าของเราล่ะต้องรับน้ำหนักมากขนาดนี้พังแน่
ข้อเข่าพังเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ๆใช่ค่ะ
โอ้โหอาจารย์พูดซะเห็นภาพเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ สามสิบสอง Service นะครับเราจะมาดูแลซ่อมแซมหัวเข่ากันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนอ้วนหรือว่าคนผอมแบบผมคุณก็มีโอกาส <laughs> ข้อเข่าพังได้ถ้าคุณอยากจะมีข้อเข่าที่ดีอยู่ใช้กับคุณไปนานๆเราจะต้องทำอย่างไร รายการขอต้อนรับอาจารย์คมปกรณ์ ลิมสุทธิรัตน์จากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณกิฟต์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถาม
สวัสดีค่ะ
อาจารย์บุ๋มครับ
อาจารย์ก่อนครับรูปร่างแบบผมเนี่ยผอมๆแบบนี้มีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าพังได้ด้วยเหรอครับ
อืม
เป็นได้ครับ แต่ว่ามันขึ้นกับกิจกรรมด้วยนะครับ ถ้ากิจกรรมที่รุนแรงเกินไปก็จะไม่เป็นได้
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเวลาที่มีลักษณะของการที่มีกรรมพันธุ์เช่นเข่าโก่งเนี่ยก็
ครับ
อื
จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเป็นได้
อุ้ย
เป็นได้ครับ
กิจกรรมมีผลนะคะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นความอ้วนความผอมไม่จำเป็นนะครับบางทีก็สามารถเป็นได้เหมือนกัน
อาจารย์ อืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าในแต่ละวันนั้นหัวเข่าของเรานั้นมีการทำงานหนักขนาดไหน
ค่ะ
ดีไหมครับอาจารย์ครับ
ครับดีครับ
เริ่มจากกิจกรรมแรกเลยคุ้นเคยกันอยู่ดีนะฮะทุกคนต้องเป็นนะฮะนี่คือ
ครับ
อุ๊ยเดิน
การ เดิน
โอ้
เดี๋ยว
หนึ่งถึงสามเท่าน้องกิฟต์
อาจารย์ครับแค่เดินนี่นะฮะหัวเข่าเราก็ทำงานหนักขนาด หนึ่งถึงสามเท่าแล้วเหรอครับ
อืม
ใช่ครับ การเดินเนี่ยเวลากล้ามเนื้อจะทำงานด้วยนะครับ บางทีการงอการเหยียดเนี่ยมันจะมีปัญหาด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
มันขึ้นลง หนึ่งถึงสาม เท่าของน้ำหนักตัวเราครับ
โอ้นี่ถ้าเราน้ำหนักห้าสิบ
ก็
เข่าจะตกลงไปที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค้รับ
น้องกิฟต์
แล้วยังไงถ้าพูดแบบนี้คือเราไม่ต้องเดินเลยหรือยังไงครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่เช่นนั้นครับแต่เวลาถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ
ไม่ใช่เช่นนั้น
อืม
มันก็สามารถที่จะดูดซับแรงได้ดีขึ้น
อืม
อืม
บางทีเราก็เดินเยอะมากไปเนี่ยกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเดินเยอะมากไปก็ น้ำหนักก็ลงมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
อื
หัวเข่าก็อาจจะเสื่อมได้
ม ค่ะ
ครับผม
นะครับอ่ะกิจกรรมที่สองครับ
กิจกรรมที่สองค่ะ
เป็นอะไรครับ
ถีบจักรยานนี่น้องกิฟต์ทำบ่อยๆเลย
อืม ใช่ครับ หนึ่งจุดห้า เท่าก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะฮะ
ครับคือ
อืม
ที่ถีบจักรยานลดลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักตัวลงเนี่ยอยู่บนที่
อ
อานของจักรยานแล้ว
ื
ครับ
มันจะแต่กล้ามเนื้อทำงานอย่างเดียว
ม
อืม
มันจึงลดลงไปหน่อย
กิจกรรมต่อไปเป็น วิ่งโอ้โห
วิ่ง เจ็ดถึงสิบ เท่าน้องกิฟต์
หนักมาก
ใช่แล้วครับวิ่งเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วความเร็วเนี่ยทำให้แรงที่เกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อหดตัวกับแรงกระแทกสูงขึ้น
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเกิดปัญหาคือน้ำหนักลงกระแทกที่กระดูกอ่อนของเข่า
ืม อ๋อเพราะมันกระแทก
โดยตรงเลย
โดยตรงใช่ครับ
อืม
โอ้โหนี่ถือว่าเยอะเลยนะฮะอ่ะมาดูกิจกรรมต่อไปนะครับเป็น
เยอะนะคะ อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนครับนั่งเฉยๆนี่ก็ทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้ยังไงครับ
อืม
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ
ก็ตอนที่นั่งลงไปเนี่ยน้ำหนักตัวลงไปเนี่ยเข่าจะงอเยอะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข่าที่งอเยอะเนี่ยครับจะมีแรงอัดที่ผิวข้อมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
อืม
แล้วปกติแล้วเนี่ยเราทำงานเนี่ยเรานั่งย่อเข่าเนี่ยไม่เพียงแค่ย่อแป๊บเดียวใช่ไหมเราย่อแล้วอยู่ในระยะเวลาที่นาน
อื
อ่า
ก็จะเพิ่มแรงกดเพิ่มขึ้นทำให้มีการอ่อนล้าเพิ่มขึ้นได้ครับทั้งหมดที่เราดูกิจกรรมทั้งหมดไม่ใช่
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมายความว่ากิจกรรมเหล่านี้ไม่ไม่ควรทำนะครับคุณกิฟต์แต่กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยทำได้เหมือนกันแต่ว่าทำโดยที่เรามีการเตรียมพร้อมมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับถ้าคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อความน้ำหนักมากเกินไปก็ยังพอทำได้อยู่นะครับแต่ว่าทำเหล่านี้ว่าก็มีการพักบ้าง
ครับ อืม แต่ถ้าน้ำหนักมาก อืมอาจารย์ครับตอนนี้ผมอยากจะรู้แล้วครับว่าหัวเข่าของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อืม โอเคค่ะ
ได้ครับ
นะฮะไปทางด้านนี้เลยดีกว่านะ
อาจารย์มีโมเดลมาให้ดูนะคะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับอืม
นี่หรือเปล่าคะอาจารย์ขาโมเดลนิดนึงค่ะ
นี่ครับนี่นี่เป็นตัวอย่างนะหัวเข่านะครับเป็นหุ่นจำลองนะครับเราจะให้ดูนะองค์ประกอบก่อนนะครับท่อนบนเนี่ยเป็นกระดูก
อืม
ต้นขานะครับท่อนล่างเป็นกระดูกหน้าแข้งนะครับกระดูกสองท่อนนี้ต่อกันโดยมีกระดูกอ่อนเชื่อมกันอยู่นะครับ
ครับ
นะกระดูกอ่อนตรงนี้เนี่ยมี สารหล่อลื่นนะครับเพื่อลดการเสียดสีเวลาเข่ามีการเคลื่อนไหวนะครับเสร็จแล้วในหัวเข่านี้ก็จะประกอบด้วยเยื่อหุ้มข้อที่เป็นพลาสติกใสๆเนี่ยหุ้มไว้เนี่ยเป็น
อ๋อ
ค่ะ
ตัวแทนให้เห็นเยื่อหุ้มข้อซึ่งเยื่อหุ้มข้อเนี่ยเป็นตัวที่สร้างน้ำไขข้อนะครับแล้วก็น้ำไขข้อเนี่ยมีหน้าที่เนี่ยการที่จะช่วยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กระดูกอ่อนนะครับมีความยืดหยุ่นได้ดีลดการเสียดทานได้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
อาจารย์ครับแล้วที่บอกว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันคือส่วนไหนที่เสื่อมอะไรยังไงครับ
คือข้อเข่าที่เสื่อมคือส่วนที่เราพูดถึงคือกระดูกอ่อนนะครับกระดูกอ่อนตรงนี้ครับเห็นไหมครับที่หงายขึ้นมาที่ระหว่าง
ครับ ที่อยู่ระหว่างกระดูกท่อนบนกับท่อนล่าง
ท่อนล่างนะครับตัวนี้ครับ เป็นการสึกหรอมันสึกหรอไปแล้วเนี่ยทำให้สารที่หล่อลื่นเนี่ยมันสึกถลอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะครับ
อืม
อืม
พอแรงเสียดทานลดลงไปใช่ไหมครับกระดูกมันสึกหรอไปปุ๊บเนี่ยน้ำหนักตัวที่เราลงไปปุ๊บเนี่ย ปกติแล้วกระดูกอ่อนจะเป็นตัวรับน้ำหนักดูดซับน้ำหนักด้วยปรากฏว่าน้ำหนักมันจะถูกถ่ายลงไปข้างล่าง
ครับ อืม อืม
ลงไปที่กระดูกข้างล่างอีกทีหนึ่งทำให้เกิดการบวมของเส้นเลือดที่อยู่ใต้นี้ขึ้นมาแล้วเกิดการเจ็บปวดได้เกิดขึ้น
ค่ะ
โอ้โห แล้วกว่าที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ คนทั่วไปจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์ว่า หัวเข่าของเราตอนนี้
ครับ
มันเริ่มที่จะมีสัญญาแล้วนะ เริ่มที่จะเสื่อมแล้วนะ มันจะแสดงอาการยังไงก่อนครับ
นำอาการด้วยอาการปวดนะครับปวดรอบๆข้อ
อืม
นะครับซึ่งอาจจะปวดเวลาที่ทำกิจกรรมเช่นยืนเดินนั่งก็จะเป็นได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะอาการคือว่าเวลาตื่นเช้าบางทีมีความฝืดๆเหตุที่ฝืดๆเพราะว่ากระดูกอ่อนมันสึกไปแล้วถ้ามันฝืดๆเนี่ยในข้อเข่าเสื่อมเนี่ยครับจะต่างกับพวกพวกโรคไขข้อรูมาตอยด์
อืม
ครับ
อืม
นะครับพวกนี้เวลาฝืดๆจะหายไปภายในประมาณสามสิบนาที
หายเองได้
หายเองคือมีอาการฝืดตอนเช้าพอเคลื่อนเคลื่อนไปสักแป๊บหนึ่งก็หาย
อันนี้ธรรมชาติอันนี้เป็นปกตินะ
ธรรมชาติคือธรรมชาติของโรคข้อเข่าเสื่อม
โอ้โหเหรอฮะ
ครับผมนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเสียงด้วยนะครับ
เออ
เวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยเวลาจับหัวเข่าเลยจะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ในเข่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่บอกว่ากรรมพันธุ์ล่ะ
อา
กรรมพันธุ์นอกจากกิจกรรมต่างๆที่เราส่งผลเสียกับหัวเข่าแล้ว กรรมพันธุ์ก็ยังทำให้เราเป็นข้อเข่าเสื่อมอีกด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
มาดูอุ๊ย
นะครับ
ตรงนี้เรามี นี่ค่ะอาจารย์ขา เดี๋ยวลองเปิดแผ่นแรก อุ๊ย นี่เป็นข้อเข่าขาโก่งแบบไหนคะ
ชนิดไหนฮะ
อย่างนี้
อันนี้เป็นภาพเข่านะครับเข่าโก่งชิดเข้าข้างในนะครับ
อ๋อ
อันนี้เกิดจากว่าคนไข้รายนี้เนี่ยเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับตั้งแต่กำเนิดแล้วครับอันนี้
อืม
คลอดมาก็เป็นแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ก็คลอดออกมาเวลาโตพัฒนาโตขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้มาแล้ว
อืม
บางทีพวกนี้สืบไปด้วยครับอาจจะมีพ่อแม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนบ้างก็มีบางคน
อ
นะฮะ
ืม
อันนี้คือแบบชิดใน
ชิดในใช่ครับ
ค่ะอ่าดูแบบที่สองนะคะอาจารย์ค่ะอ่า
แบบที่สอง
เชิญเลยค่ะ
นะฮะ
ภาพนี้เป็นเข่าโก่งชิดโก่งออกข้างนอกนะครับ
โผล่
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ออกข้างนอกนะฮะ
จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยตะตุ่มชิดแต่หัวเข่า
อืม ค่ะ
ห่างนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ตรงนี้จะลงน้ำหนักอยู่ทางด้านในนี้เยอะกว่าปกติ
อืม
อาจารย์คมปกรณ์คะนอกจากเด็กแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีคนกลุ่มไหนอีกบ้างไหมคะ ที่มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาของข้อเข่าเสื่อมได้อีกบ้างคะ
ก็จะมีคนกลุ่มที่คนอ้วน
คนอ้วน
อ่ะเห็นชัดเลยน้ำ
คนอ้วนเห็น
อ่า
หนักเยอะ
ชัดแล้วน้ำหนัก
น้ำหนักเยอะ
น้ำ
เยอะ
ลงน้ำหนักได้
หนักเยอะ
ใช่ไหมครับน้ำหนักกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เป็นลักษณะคนกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป
เยอะ ห้าสิบปีขึ้นไป
นะครับห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดการเสื่อมแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม มันส่งผลมากกว่าร่างกายอีกนะฮะ ตอนนี้มันไปถึงจิตใจเลย
อืมมัน ใช
ถูกต้อง
นะครับ
่
วันนี้ผมมีพี่สาวครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ
มาให้อาจารย์ได้ดูด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ
หรือเปล่าปวดเข่ามาปีกว่าแล้ว ซื้อยามาทานก็ไม่หายทายาแล้วเช้าเย็นก็ไม่หาย
ครับ
รายการ สามสิบสอง Service นะครับ ขอต้อนรับคุณจำนงบุญตามหรือว่าคุณตู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะคุณตู่สวัสดี
ครับ
ค่ะ
แหมหน้า
ค่ะ
สวัสดี
เหมือนผมเลยไหมฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนมาก
เดี๋ยวก่อนนะ
หน้าเหมือนมาก
เดี๋ยวให้ผมวิเคราะห์ก่อนนะครับ คุณตู่เนี่ยดูจากลักษณะใบหน้าแล้ว อายุไม่น่าถึง ห้าสิบ ปี ไม่น่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมครับอาจารย์
อืม
ค่ะน้องกิฟต์น้ำหนักค่ะ
อื้อหือ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งน้ำหนัก
อุ้ย
อุ้ย
น้ำหนัก อุ้ยดูจากมวลสารแล้ว อาจจะมีโอกาสเสี่ยง
ค่ะ
เอ๊ะ
ตกลงยังไง
แล้วสรุปดิฉันเป็นหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้าวจะเป็นหรือเปล่านะครับ
อ้าวนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้อาจารย์นี่นะครับ ตรวจคุณตู่ดูว่าคุณตู่นั้นจะมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ สามสิบสอง Service นะครับ เรายังอยู่กับคุณตู่นะครับ ซึ่งมีอาการปวดข้อเข่าเรื้อรัง และก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจร่างกายของคุณตู่เนี่ย เรามาซักประวัติถามคุณตู่กันก่อน คุณตู่ปวดหัวเข่ามานานแล้วหรือยังครับ
ปีปีครึ่งได้แล้วค่ะ คือเริ่มแรกเลยอ่ะล้ม
ล้มก่อน
แล้วมันใช่ค่ะ แล้วมันจะเจ็บ แต่มันก็รักษา คือเหมือนเราไปซื้อยามาทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
แต่มันก็ไม่หายนานมาก
ปัจจุบันนี้อาการเป็นยังไงครับ
เวลาเดินขึ้นบันได
อืม
อืม
อ่ามันจะร้าวตรงหัวเข่าอะค่ะ
ครับอ๋อ
แล้วเวลาที่แบบเดินเร็วๆก้าวก้าวเท้าเร็วๆแรงๆอะมันจะปวดปวดอะค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
อืม
ก็เข้าใจว่ากล้ามเนื้ออักเสบ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นี่เรามีวิธีการตรวจร่างกาย
ยังไงดีครับอาจารย์
ครับขออนุญาตตรวจร่างกายสักหน่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะคุณตู่ครับขอเชิญข้างหน้าเลยครับ
ได้ค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
อ่ะค่ะ
ก่อนอื่นนะครับจะขอตรวจดูให้คุณตู่เดินนะครับดูซิว่าการใช้งานของข้อเข่ามีอาการเจ็บมีการปวดไหมครับคุณตู่ลองเดินเดินไป
ค่ะ
อ่า
ดูนะครับเดินดู
เดินเลยค่ะ
เดินปกติเลยนะคะ
เดินปกติเลยครับสังเกตนะครับตอนเดินรู้สึกมีอาการเจ็บปวดไหมครับ
ปวดไหมคะ
ปวดนิดๆค่ะมันจะตึงๆปวดๆทั้งสองข้างค่ะ
ปวดนิดๆนะครับทั้งสองข้างหรือข้างเดียวครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ
เท่าที่ฟังอาการดูเนี่ยมีโอกาสจะเป็นไหมครับ
มีโอกาสจะเป็นเหมือนกันนะ
เหรอ
โอ้ยใจเย็นค่ะใจเย็น
มีโอกาสเรื่องการอักเสบของเข่านะครับ
นี่ ไม่ใช่ว่า
ยังยังยัง
นะ
ไม่ใช่ว่าแค่กล้ามเนื้ออักเสบเหมือนที่คุณตู่ได้บอกตอนแรกใช่
โอกาสยังโอกาส
อ่า
ไหมฮะ
อ่าค่ะ
ใช่ครับคุณตู่ลองนั่งดูนะครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
คุณตู่นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตแตะหัวเข่านิดนึงนะครับ
ค่ะ
คุณตู่ลองเหยียดขาดูนะครับจะดูว่าหัวเข่ามีเสียงกรอบแกรบไหมครับ
ค่ะ
อ๋อมีละ
อัน
มีใช่ไหม
ครับมีละ
นี้อันนี้อันนี้ดูมันมีเสียงอะไร
คะอาจารย์
มีเสียงกรอบแกรบครับ
ยังไงครับ
เออ
เสียงแต่ตอนที่เหยียดเข่าเนี่ยคุณตู่อีกทีนะครับเนี่ยช่วงนี้เหยียดเข่ามีเสียงกรอบแกรบ
เออ
มันจะมันจะสัมผัสได้ในมือเลยเหรอครับ
แล้วลง กรอบแกรบได้ครับได้
น้องกิฟลองลองดูไหมคะอืม
คุณคุณกิ๊ฟลองทำดูสิครับ
โอ้
นะเห็นไหมมีช่วงนี้ครับมี
จริงป่ะคะ ขนาดนั้นเลยเหรอน้องกิฟน้องกิฟจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจริงจริงจริง
อีกครั้งค่ะ
จริงครับใช่
คุณตู่ค่ะอ่าโอเคใช่ค่ะ
คืองี้คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกว่ามันเป็นเสียงยังไงมันเหมือนกับเหมือนกับฟันเฟืองอ่ะขบกันอ่ะ
ค่ะค่ะ
กึ๊
ได้ได้ความรู้สึกมากเลยใช่อย่างเงี้ย
ดนี่เลย เออ
คุณตู่นั่งชิดเข้าไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ผมขอดูกำลังนิดนึงนะครับกำลังกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับเอ้ยเหยียดข้างขวานะครับมีอาการไหมครับ
ค่ะ
เจ็บ
งอนะเจ็บนะครับงอเข่าแล้วครับกดส้นเท้าลงหน่อยครับเออ
เจ็บอ่างอค่ะ เจ็บนิด
อืมไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ไม่เท่าไหร่นะครับโอเค
ตอนเจ็บเจ็บตรงไหนอะคุณตู่ค่ะ
เจ็บตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้อ
อ๋อโอเคค่ะ
ใต้ตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ
ก็กำลังกล้ามเนื้อของคุณตู่ก็ไม่ค่อยมีแรงมากเท่าไหร่แต่มีความเจ็บปวดด้วยครับความเจ็บปวดทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ขั้นต่อไปนะครับผมจะขอตรวจดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อคุณตู่
โอเค
ขอเชิญนอนนะครับ
เชิญนอนเลยค่ะคุณตู่
เดี๋ยวคุณตู่ลองลองงอเข่านะครับ
งอ
งอเข่าเข้ามาครับให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอาการเจ็บช่วงไหนบอกนะครับ
ค่ะ
ตอนเนี้ยค่ะเริ่มเจ็บ
ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วใช่ไหมครับที่คุณตู่งอได้ประมาณสักเกือบหนึ่งร้อยสิบองศานะครับ
อ๋อเริ่มเจ็บแล้วค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ลองเหยียดเข่าอีกทีนะครับคุณเหยียดเข่าสุดออกไปนะครับมีอาการเจ็บไหมครับ
เหยียดเลยค่ะ
ตึงๆตรงหน้าหัวเข่าค่ะ
ตึงๆที่ใต้นี้นะครับแล้วกดลงไปนิดแน่นอีกนิดนึงกดเข่าลงแน่นนิดนึง
เจ็บค่ะ
นะเจ็บนะครับที่มีเจ็บนี้เพราะคุณตู่เนี่ยเวลางอเข่าเข้าไปใช่ไหมครับเยื่อหุ้มข้อครับที่หุ้มที่เมื่อกี้ให้หุ้มอยู่เนี่ยมันถูกยืดออกครับ
เจ็บ ครับ ครับ
ค่ะ
มันยืดออกมันมีพังผืดมีการมันเกิดการเจ็บขึ้นมาแล้วก็ตรงตำแหน่งนี้ก็จะมีเจ็บอยู่ด้านหน้าใต้ใต้ลูกสะบ้าด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
เสร็จเสร็จแล้วคุณตู่เนี่ยครับมีการอักเสบของเยื่อหุ้มข้อนะครับ
อาจารย์ครับ อืม
แล้วก็มีเสียงกรอบแกรบนะครับเวลาตื่นเช้าคุณตู่ก็มาขยับข้อมันก็มีความฝืด
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
เริ่มหลายคุณสมบัติแล้วค่ะ
ก็มีหลายเกณฑ์ที่เข้าข่ายของการที่จะเป็นการ
<chuckles>
ข้อเข่าเสื่อม
เริ่มต้นของข้อเข่าเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็คงต้องดูแลรักษาดูแลป้องกันตัวเองสักหน่อยหนึ่งอาจจะทำให้ชะลอการเสื่อมไม่ให้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ
อืม การมีท่าทีว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นในเคสของคุณตู่เนี่ยมันเกิดจากน้ำหนักหรือกิจกรรมที่คุณตู่เคย เกิดอุบัติเหตุมาครับ
จากประวัติที่คุณตู่ให้มาเนี่ยครับมีตั้งแต่เริ่มต้นจากคุณตู่มีน้ำหนักเยอะก่อน
อืม
ใช่ไหมครับพอน้ำหนักเยอะเนี่ยแล้วคุณตู่ก็พยายามที่จะลดน้ำหนักโดยการใช้ไปทำกิจกรรมเยอะๆที่หนักมากซึ่งพอทำให้หนักมากเนี่ยก็ทำให้ข้อต่อรับน้ำหนักเยอะเกินไป
อืม อืม
นะครับก็เลยทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้วก็มาตามด้วยว่าระหว่างที่เขาเล่นแบดมินตันเนี่ยเขาล้มนะครับล้มไปนั่นเนี่ยก็มีการบาดเจ็บเพิ่มทั้งสองข้าง
อ๋อ อืม
ก็เลยเสริมเข้ามาเริ่มต้น
แล้วอย่างนี้คุณตู่จะต้องทำยังไงฮะ
อาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะมันจะแบ่งเป็นสองระยะระยะระยะแรกๆนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีลักษณะมีการ อักเสบนะครับซึ่งระยะการอักเสบเบื้องต้นเนี่ยของคุณตู่เนี่ยผมว่าน่าจะมีการอักเสบระยะแบบนี้นะครับเป็นการอักเสบ ซึ่งเวลาดูแลรักษาเนี่ยก็จะดูแลด้วยใช้ความเย็น
มาแล้วครับนี่ฮะ
โอ้โฮนี่อุปกรณ์
อ๋อ โอเคครับวิธีการดูแลการอักเสบแบบอย่างง่ายๆนะครับคือเนื่องจากว่าข้อเข่าอักเสบเนี่ยจะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมของข้อเนี่ยมันเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
เยอะเนี่ยเราต้องลดอุณหภูมิของข้อเข่าลงด้วยใช่ไหมครับวิธีการทำก็คือใช้ความเย็นช่วยนะครับความเย็นง่ายๆก็คือทำเนี่ยครับคือ
ค่ะ
ถุงน้ำแข็ง
ใช้น้ำแข็งถุงน้ำแข็งทุบละเอียดนะครับประคบตรงบริเวณที่มีการอักเสบนะครับ
ครับ
ก็เวลาประคบนะครับก็วางจะมีมีรอบนี้รอบทั้งหมดเลยนะครับ ลักษณะเนี้ยอบรอบเลยนะครับประคบเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ผ้ายืดนะครับ
ต้องพัน ยืด
เวลาพันเนี่ยครับน้ำแข็งเนี่ยเราจะพันรอบเนี่ยแล้วก็ให้น้ำแข็งอยู่ในตำแหน่งนี้ครับประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ
ค่ะอาจารย์
พันเป็นรูปลักษณะไขว้ครับเหมือนกันเลขแปดนะครับเพื่อจะให้มีแรงบีบ กดเหมือนขันชะเนาะไม่ให้เกิดนะครับเพราะจะเป็นการลดการการไหลเวียนเลือดลงมาที่ขานะครับเราพันรอบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาหมอนหนุนนะครับหนุนให้หัวเข่าสูงขึ้นนิดนึงนะครับพอพันแบบนี้ความเย็นนะครับจะลดอุณหภูมิของข้อเข่าลงนะครับแล้วก็การมีผ้ายืดพันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
จะช่วยทำให้เพิ่มแรงดันในข้อทำให้น้ำไขข้อที่มีอยู่ในข้อเนี่ยจะถูกบีบให้กลับเข้ามาสู่เส้นเลือดนะครับที่อยู่ในเยื่อหุ้มข้ออีกทีหนึ่งนะครับก็จะลดการบวมของข้อเข่าลงนอกจากนี้นะครับเพื่อให้น้ำไขข้อยุบบวมเนี่ยครับก็ให้เกร็งกล้ามเนื้อเบาๆครับคุณตู่เกร็งกล้ามเนื้อเบาๆนะครับ
อ๋อ
การเกร็งกล้ามเนื้อเบาๆเนี่ยครับกล้ามเนื้อจะหดตัวใช่ไหมครับจะทำให้เลือดนะครับเส้นเลือดดำจะถูกบีบ ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เส้นเลือดฝอยนะครับที่อยู่ตรงเยื่อหุ้มข้อเนี่ยสามารถดูดน้ำ
ค่ะ
อืม
ไขข้อซึมผ่านกลับมาเข้าหัวใจได้ดีขึ้น
ค่ะ
ก็จะยุบบวมได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งทำอย่างเงี้ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับคุณตู่
ค่ะ
ทำแบบนี้แล้วเกร็งกล้ามเนื้อเบาๆ อย่าให้เจ็บทำเป็นช่วงๆนะครับ
ค่ะ
วันละกี่ครั้งครับทำแบบนี้
สามารถทำได้ทุก สาม ชั่วโมงครับ หรือว่าบางทีเวลาเข่ามีอักเสบเนี่ยเอามืออังน้ำมันร้อนก็ใช้ได้ใช้ซ้ำได้บ่อยๆนะครับ
ได้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ครับหลังจากที่เรา
ค่ะ
ประคบด้วยน้ำแข็งแบบนี้อาการบวมมันลดลงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องปฐมพยาบาลยังไง
ครับผม
ต่อไปครับ
คือถ้าใช้ความเย็นประคบนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยช่วงที่มีการอักเสบไม่เดินมากนะครับ ให้พักบ่อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าทำอย่างนี้ดีๆนะครับ ภายใน สองสาม วันเนี่ยการอักเสบการบวมเนี่ยจะยุบลงได้เร็วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รับรองได้เลยครับ จะบวมจะเหี่ยวเลยเหี่ยวลงเลยจากเดิมที่แบบ
<laughs> จะกลับสู่ปกติ
บางทีหัวเข่าที่บวมบวมจะเหี่ยวแฟบลงได้เลยครับ
ตึง
มันรู้สึก มันรู้สึกเบามาก
มันรู้สึก
รู้สึกเบาขึ้น
อา รู้สึกเบา
เบาเลยใช่ไหมฮะ
เลยอะค่ะเห็นได้ชัดเลย
ครับ
เออ
หลังจากที่การอักเสบลดลงใช่ไหมขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการดูแลตัวเองต่อนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าข้อเข่าเนี่ยครับเยื่อหุ้มเข่าเวลาเป็นอักเสบเรื้อรังนานๆ
อืม
มันจะมีพังผืดมีการหนาตัวเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
พังผืดที่หนาตัวเนี่ยจะเป็นตัวทำให้เกิดการเจ็บเวลายืดเวลาเคลื่อนไหวที่เยอะๆเราควรจะคลึงเยื่อ
อื ม ค่ะ
ครับ
หุ้มข้อให้มันผ่อนคลายลง
ค่ะ
โดยโดยวิธี
โดยวิธีการใช้มือคลึงนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับคุณ
โอเค
อะลุกขึ้นนะคะ
ตู่ลองนะ
นั่งใช่ไหมคะอ่านั่งเดี๋ยวจะได้
ลองนั่งนิดนึงนะครับ
กลับมาด้านหน้านี้นะ
คุณตู่จะได้ปฏิบัติตัว
ครับใช่ครับ
ฮะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นด้วย
เองได้นะคะ
ครับผมให้สัมผัสนะครับค่อยๆกดกดลงไปนิดนึงจนรู้สึกเริ่มตึงๆเริ่มตึงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอตึงเสร็จแล้วค่อยๆคลึงเบาๆถ้าเราคลึงถูกวิธีใช่ไหมครับไม่รุนแรงไปเนี่ยพอคลึงไปสักระยะหนึ่งมันจะค่อยๆความเจ็บจะลดลงแล้วก็การที่มันหนาตัวจะนุ่มลงสบายขึ้นไหมครับ
อ่าลักษณะวน ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับลักษณะวนๆคลึงตรงเนี้ย
รู้สึก
ไปในบริเวณที่เราปวด
คลึง ตรงที่ตำแหน่งที่เราปวดกดดูนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าแค่นี้ครับ
ค่ะ
อพอเริ่มสบายขึ้นก็หาจุดใหม่ก็อย่างเงี้ยคำรอบๆทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยต้องทำแบบนี้บ่อยไหมครับ
ก็จริงๆเนี่ยการคลึงเนี่ยไม่จำเป็นต้องคลึงบ่อยมากนะครับอาจคลึงวันเว้นวันก็ได้ครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
บางทีเราคลึงพังผืดเนี่ยไปสลายใช่ไหมบางทีอาจจะมีระบม
อืม
ถ้าก่อนที่มีระบมมันคลึงแรงระบมก็เอาความเย็นประคบใหม่อีกทีนึง
เอาน้ำแข็งมาใหม่
ค่ะ
ใหม่อีกทีหนึ่งช่วยอีกที
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
หนึ่งนะครับ
อาจารย์คมกรคะเอ่อ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบออกกำลังกาย เพราะมีอาการปวดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราจะมีวิธีการที่จะดูแลตัวเองง่ายๆ หรือออกกำลังกายง่ายๆมีไหมคะอาจารย์คะ
ครับผม อ๋อมีครับเดี๋ยวจะมีสอนท่าออกกำลังกายสักหน่อยหนึ่งที่ไม่เจ็บปวดเลยนะครับ
โอ้โห ดีจังค่ะ
นะ
เอ่ออาจารย์ครับไหนอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะมาแนะนำท่าบริหารร่างกายของคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแต่ทำไมอาจารย์ให้ให้หมอนมานอนทำไมล่ะครับเนี่ย
ครับ ใช่เดี๋ยวให้นอนครับแต่ว่าเนี่ยหมอเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายเดี๋ยวจะมีทีเด็ดนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
ครับผม
อ่ะเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้
<laughs> ครับผมเก็บไว้
เก็บก่อน
ก่อนนะอ่ะเชิญ
ก่อนครับก่อนอื่นนะครับผมอยากให้คุณตู่เนี่ยออกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องหน่อยนะครับเริ่มต้นนะครับคุณตู่เวลาชันเข่าใช่ไหมครับคุณตู่หายใจเป็นปกติเป็นธรรมชาตินะครับเสร็จแล้วนะครับเอามือหนึ่งนะครับรองที่หน้าท้องนะครับมือเท้าเท้าไว้อย่างนี้นะครับอีกมือหนึ่งรองใต้บั้นเอวนะครับตรงกลางบั้นเอวนะ
ค่ะ
ตรงร่องหลังนะครับ
โอเคค่ะ
อ๋อ
โอเคได้แล้วนะครับเขย่าท้องน้อยนิดนึงนะครับอ่าเขย่านิดนึงไว้ให้มันทำงานไว้นะครับแต่หายใจเป็นปกตินะครับถ้าทำถูกนะครับมือหนึ่งนะครับที่คุณตู่วางคำนี้ท้องน้อยจะรู้สึกมันแข็งขึ้นแล้วก็จะมีเอวเนี่ยเอวคอดลงนะครับเพราะฉะนั้นทำบ่อยๆอาจจะมีเอวดีขึ้นนะครับมีเชฟดีขึ้นนะครับ
อ๋ออย่างอาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามือที่รองข้างล่างเนี่ยมีแรงกดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ให้คุณตู่ทำแบบนี้นะครับหายใจเข้าออกนะครับตามลมหายใจประมาณห้าครั้งนะครับ แล้วก็พักสามครั้งและตามลมหายใจเหมือนกันนะครับทำอย่างนี้ครับประมาณสักสิบห้านาทีต่อเนื่องเลยนะครับ
ท่านี้มันจะช่วยอะไรนะครับอาจารย์
ท่านี้จะไปช่วยเพิ่มความมั่นคงของแกนสันหลังครับให้กระดูกสันหลังเนี่ยให้มีการมั่นคงกระชับขึ้นนะครับเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยเป็นที่เกาะของกล้ามเนื้อส่วนต้นๆของขาเพราะเราจะออกกำลังขาเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อเกาะส่วนต้นเนี่ยครับมันจะดึงให้กระดูกสันหลังเลื่อนตัว
อ๋อ
เราเลยต้องให้มัน
โอ้โห
ฟังแล้วมันเหมือนโซ่นะน้อง
มั่นคง
เออ
มันเป็นโซ่ใช่ครับอาจารย์พูดถูก
กิฟต์นะคือว่าหลังหลังแล้วก็ไปเข่าไปไปข้อสะโพกฉันต้องดูแล
โอ้โห นี่
ถ้าต่อไปเนี่ยจะบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับต้องใช้หมอนแล้วครับ
หมอนกี่ใบดีครับอาจารย์ กี่ใบครับสองใบเลยนะฮะ
สองใบเลยครับสองใบครับใบหนึ่งนะครับคุณกิ๊ฟช่วยวางให้เอาหมอนสอดระหว่างตรงกลางนิดหนึ่งนะครับหมอนนี้นะครับหนีบไว้ตรงกลางระหว่างขาหนีบนะครับหมอนใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับวางอยู่ที่ปลายเท้านะครับ
อ่าโอเคค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ
ปลายเท้านี่ก็คือว่าเวลาคุณตู่ใช่ไหมครับอยู่บ้านนะครับถ้านอนอยู่บนเตียงใช่ไหมครับอาจจะเอาหมอนเนี่ยยันอยู่ปลายเตียงก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือกำแพงก็ได้นะครับที่ยันนะครับแล้วก็เวลาทำใช่ไหมคุณมีหมอนใบหนึ่งรองใต้หัวเข่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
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 คุณตู่นี่ก็กดเข่าลงให้แน่นนะครับ
กดเข่าลงให้
กดเข่ากับหมอน
กดเข่าลง
แน่น
อ่า
ลงนะครับให้จินตนาการเหมือนกับเรากำลังยืนย่ำหมอนอยู่นะครับ
ยืด ครับ
อ่าคุณตู่ค่อยๆยันย่ำเท้าลงไปนะครับแล้วก็หนีบหมอนนิดนึงหนีบเข้าไปนะครับ
อ่า
นี่หมอน
หนีบหนีบหมอนเข้าหากันครับการย่ำก็คือว่ามันจำลองเหมือนกับการเราเราเดินเนี่ยฮะแ
ครับ
ค่ะ
ต่เพียงแต่เราควบคุมน้ำหนักให้มันน้อยลงหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะอาจารย์
มันจะคล้ายๆกับใช้งานนะครับ
ค่ะ
อาค่ะ
เราจึงค่อยๆทำเก่งนะครับเก่งเบาๆแต่อย่าให้เจ็บนะครับอ่า
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณตู่ลองค่อยๆเก่งหนีบหมอนนะครับค้างไว้นะครับหายใจเข้าออกนะครับระหว่างหายใจก็คือดูมีสมาธินะครับตามลมหายใจเข้าออกนะครับสักห้าครั้งนะครับแล้วค่อยปล่อยพักนะครับ
รูปแบบออกกำลังกายแบบนี้ช่วยหลักๆแล้วช่วยอะไรคะ
หลักๆเลยช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าเข่านะครับซึ่งจะเป็นตัวกระชับข้อเข่าให้ดีดูดซับแรงได้ดีขึ้นด้วยครับอย่างนี้ให้ทำประมาณสักสิบครั้งนะครับสามารถทำซ้ำๆได้สักสามชุดนะครับ
ค่ะ
สามเซตเนาะ
ถ้าสามเซตใช่ครับ
นะครับ มีท่าอื่นอีกไหมครับ
เป็น มีนั่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีครับมีท่าต่อไปต้องใช้เก้าอี้แล้วครับคุณกิฟต์พอจะมีไหมครับ
เก้าอี้นะฮะเอาเก้าอี้ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
โอ้
นี่ครับ
ครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าจำลองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับอยากให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นบางทีเราก็ใช้ยาง
อ๋อนี่
ยางยืดได้ครับยาง
อืมโอเคค่ะ
มียางยืดด้วยนี่
ยืดได้ อ่า เราก็ใช้ยางยืดมัดไว้นะครับ
ครับ
ยืนให้สบายสองข้างนะครับ
นิดหนึ่ง สบายสองข้างค่ะ
สมมติว่าเราจะบริหารข้างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เอาเนี่ยยางยืดนะครับมัดไว้ครับเนี่ยจะเป็นแรงต้านนะครับ
อย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
มัดกับเก้าอี้ไว้เลย
มัดเก้าอี้ใช่ครับแล้วกดไว้นะครับคุณตู่คุณตู่ถอยหลังมานิด
เห็นไหมฮะ
แล้ว
นึงถอยหลัง
ถอยหลังนิด
ค่ะถอย
หน่อยนะครับ
เดี๋ยว
ถอยหลัง
หนึ่ง
จะเห็นไหมครับมีแรง
ผมช่วยกดเดี๋ยวผมช่วยกด
มีแรงต้าน
อา
<laughs>
ของยางยืดใช่ไหมครับดัน
แรง ค่ะ
ค่ะ
ไว้ใช่ไหมครับคุณตู่ย่อลงมานิดนึงครับ
ค่ะ ย่อนิดหนึ่ง
อ่าเห็นไหมมันเบาลง
อาค่ะ
อ่าอ่าจะมีแรงต้านจากยางยืดอันนี้คือถ้าแข็งแรงดีขึ้นเราอยากให้มันกล้ามเนื้อแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราก็ใช้วิธีมียางยืดช่วยนะครับ
นะคะ
ทุกขั้นตอนต้องไม่ปวดไม่เจ็บ
ใช่ครับ
นะฮะถ้าเจ็บมันยิ่งไปฝืนมัน
ใช่ฝืนมันเดี๋ยวจะอักเสบขึ้นมาได้โอเคครับ
นะครับ อ่าโอเคตอนนี้คุณตู่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมรู้สึกดีตั้งแต่ตอนประคบน้ำแข็งแล้วค่ะอาจารย์
อ่าครับผม
อืม
คือตอนที่ประคบน้ำแข็งนี่มันรู้สึกได้ชัดมากว่ามันรู้สึกเบา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาออกทำท่าออกกำลังกายเมื่อกี้
ออกกำลังกล้ามเนื้อออกกำลังกล้ามเนื้ออ่า
ดีขึ้นมันเบา
อ่า
รู้สึกขามันมันมีแรงพอจะเดินแล้วมันแบบไม่ปวดมากอะค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะก็อาจจะมีความกังวลว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ไม่ให้มีปัญหาของข้อเข่าเสื่อมนะคะ ก่อนวัยอันควร อาจารย์คมปกรณ์คะเราจะมีวิธีการที่ป้องกันไม่ให้เรามีข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยได้ยังไงได้บ้างคะ
ครับ ก็มีนะครับเราก็ดูแลปัจจัยที่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเรื่องการใช้ท่าทางที่ไม่ให้เกิดน้ำหนักที่เข่ามากเกินไปนะครับแล้วก็การออกกำลังกายนะครับอย่าลืมนะครับต้องยืดกล้ามเนื้อให้มันมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นแล้วก็บริหารเฉพาะกล้ามเนื้อบางส่วนด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตู่นะครับแล้วก็อาจารย์มากๆเลยที่มาร่วมแชร์เรื่องความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะครับขอบพระคุณมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ยินดีค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณโตขอบคุณ
ครับสวัสดี
อาจารย์
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการ
ครับสวัสดีครับ
สามสิบสอง Service หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อว่าเราจะตามไปซ่อมแซมอวัยวะส่วนไหนวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ